สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีนะฮะนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40 ถึง 45 นะครับ วันนี้เราก็มีรีวิวรองเท้านะฮะคู่หนึ่งนะครับสำหรับ Louis Vuitton นะครับ Louis Vuitton Slip-On นะครับ อันนี้วันนี้เรามากันแบบเร็วๆ แล้วไวๆไวมาก เพราะว่าไฟลนมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาของออกไปส่งตอนนี้เวลาประมาณ3โมงแล้ว เพราะว่ามันน่าจะปิดประมาณ3โมงครึ่งเนาะอะไรเงี้ย ก็เลยเอามารีวิวกันไว้ให้ดูนะครับ เพราะว่าคู่นี้ น้องฝากมาขายนะฮะ แล้วก็ พี่คนที่สนิทกันอีกคนหนึ่งก็รับไปนะครับ ก็ในราคาแบบ no กำไรเลยนะฮะ แบบให้กันไปเลยนะครับ ก็คือให้ขายออกไปนะฮะช่วยกันขายออกไปนะครับ ก็ เป็น Louis Vuitton Calfskin อะไรสักอย่างไม่รู้ อันนี้คือ หาข้อมูลแล้วแต่ว่า ข้อมูลมันอยู่ในมือถือ อันนี้เราเอามือถืออ่านเราก็เลยแบบว่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาพอที่จะ search หาให้นะฮะ อันนี้ก็คือ Louis Vuitton นะครับ เป็นตัว Slip On นะฮะ สวยมากเลย คือในตอนในรูปก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบ มันจะสวยไหมวะตอนแบบเรายังไม่ได้มาทุกมุมเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบของมาถึงแล้วแบบ คุ้มแล้วว่ะพี่เอ้ย ได้ไปอ่ะ อันนี้เป็นไซส์ <coughs> 8ครึ่งนะฮะ8ครึ่ง น้องแจ้งมาว่าใส่ได้ที่ 28 เซน แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเท้าบานเนี่ยมันต้องยัดไม่ค่อยเข้า เพราะว่าดูทรงรองเท้าแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะลองใส่ก่อน แป๊บหนึ่งนะ จริง อีดอกบานบานเลย เอาจริงปะ เรายี่ <laughs> อีเหี้ยเรา26.5เรายังใส่ได้เลยอ่ะกราบขอประทานอภัยเหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้วิเหี้ยเป็นการยกแบบรีวิวรองเท้าได้เหี้ยมากนั่นแหละนะฮะพื้นนะครับ พื้นเนาะก็ เอางี้เอาข้างนี้ไว้อ่ะนี่นะครับ พื้นมี drop ตรงนี้มันเล็กน้อยแต่ เฮ้ยเราว่ามันยังเต็มอยู่อย่าคิดมากกับตรงนั้นเลย เพราะว่า ดูรองเท้า ให้ดูแบบนี้เลย ตรงนี้มีถลอกนิดหน่อย ช่างมันอย่าไปซีเรียสของมือสอง you ต้องเข้าใจและ understand มันนะจ๊ะ เป็นลายธงชาตินะเป็นครับนะครับ อันนี้ Louis Vuitton นะฮะ ดูเหมือนเดิมนะครับ ตัว O ตัว O ตัว N นะฮะ ตัว O ตัว O ตัว N นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะ อันนี้เราไปกันไวๆเลยนะครับ ฮะ Louis Vuitton นะครับ อันนี้คือ soft นะฮะ soft ปีหลังๆนะครับ ซึ่งเป็น Louis Vuitton แบบนี้นะครับ ดูตัว O ดูตัว N เหมือนเดิมนะครับ O กลม N แบบปลายแหลมๆตรงนี้นะฮะ Paris นะครับ R นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะฮะ กับตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ L สั้น O กลม N แหลมนะครับ O กลม N แหลมเนาะ Paris เหมือนกันนะครับ R นะฮะ ตัวนี้เป็นรหัส 1105นะครับปี15อาทิตย์ที่10นะฮะปี15อาทิตย์ที่10นะครับ นี่นะฮะตอนน้องเขาเจอน้องก็ส่งมาถามว่าพี่แอมมันแท้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเลยบอกว่า ยังไงก็แท้เนี่ยแท้แล้วกล้าดมเพราะว่าหนังมันดีมากอีดอกหนังโคตรดีอะไอ้เหี้ยตัวยังเรายังใส่ได้เลยอะ เฮ้ย สวยอะ มาแม่ง Louis Vuitton อย่างนี้เลยอะ โอ้ยพี่มอนแม่งได้ไปแม่งโชคดีว่ะ โอเคแล้วก็ อย่างก็คือข้างในนะครับ Louis Vuitton นะฮะจะปิดไปถึงครึ่งตรงนี้นะครับเนาะ Louis Vuitton จะมีหนังปิดไปถึงครึ่งตรงนี้นะครับนะฮะหลักสังเกตสำหรับ Louis Vuitton อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นแหละครับมีประมาณเท่านี้นะครับเป็น slip on ที่เอามารีวิวอันนี้แจ้งไปตรงๆเลยก็คือขายไปในราคา 3,200 200 บาทน้องให้มาในราคา 3,200 บาท กำไรไม่มีแถมเอามาถึงเนี่ยเดี๋ยวออกค่าส่งเองใช่ไหมแต่ก็คืออันนั้นก็ถือว่าเป็นเราได้ทำคลิปหนึ่งคู่นะครับก็เท่านั้นไม่ได้ส่งมารีวิวนะอันนี้คือฝากมาขายเลยแล้วขายได้จริงๆนะครับคนที่ซื้อไปก็มีตัวตนจริงๆนะฮะก็ อยากจะบอกตรงๆว่าไอ้เหี้ยพี่มึงโคตรคุ้มเลยว่ะ คู่นี้แม่งสุดจริงอ่ะ ฮะมีป้าย Louis Vuitton ตรงนี้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เหมือนกันทุกคู่นะฮะ Louis Vuitton ตรงนี้ก็นิดนึง drop นิดนึง drop นิดนึงช่างมันคำว่า made in ยังอยู่เลยอะรองเท้าใช้งานคนตัวใหญ่ อันนี้น่าจะใส่ได้ถึงนั่นแหละครับ27 28ได้อยู่เอาว่า คนที่เอาไปใส่ได้แน่นอน 1,000,000% นะครับยืนยัน ซอฟ8ครึ่งใช่ประมาณนี้นะฮะ Louis Vuitton นะครับ Louis Vuitton นะครับ ของแท้โคตรสวยเลย คือมันเคยเจอแหละของปลอมแล้วก็เคยเจอของแท้ขายในแอปก็ 7,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย 4,500 7,000 พี่แม่งได้ไปโคตรถูกเลย รู้สึกเสียดายใน รองเท้านิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันได้ไปเหมือนเดิมเนาะก็เอาไปเถอะเอาไปใส่สวยๆแล้วกันนะพี่นะ บอกได้เลยว่าคู่นี้แม่งสุดจริงๆพี่ไม่ต้องไปหางานลุ้นไม่ต้องไป วิ่งหางานลุ้นแล้ว งานนี้แหละครับราคา 3,200 แล้วจบเลยเคยเจอนะ 4,500 กว่าๆนี่คือเพจแบบเมื่อก่อนเลยอ่ะที่เจอที่เพจใหญ่ๆเมื่อก่อนเขาเอามาขาย 4,500 กว่าแล้วก็มีขายในแอปที่จับต่อไปขาย 7,000 กว่า คู่นี้ 3,200 คุ้มแล้วพี่เอาไปใส่แล้วเก็บไว้ดีๆนะครับวันนี้ก็รีวิวเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปส่งของแล้วเดี๋ยวมันตัดรอบแล้วเดี๋ยวของมันจะได้ช้านะฮะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับถ้าเกิดจะซื้อใน Shopee ก็My Life My Style by SOONTEEN ใช่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็เป็น Instagram เพิ่มมาตอนล่าสุดนะครับ Luxury Second Hand เอ้ย Luxury Sneaker Second Hand นะครับ ถ้าเป็นในขายดีเป็นอะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่ามันยาวนะฮะก็ลองหาดูจริงๆมันก็คือรองเท้า เหมือนรองเท้ามันก็ list เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ราคาก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดไปเจออันไหนถูกก็ทักมาบอกว่าได้ราคานี้นะแบบขอราคานี้ได้ไหมก็จะลดให้แต่ถ้าเกิดยูมาแบบไม่ได้บอกอะไรก็ราคาในนั้นนะฮะเพราะว่าราคาตามใจพ่อค้าพ่อค้าอยากขายเท่าไหร่ก็ขายนะครับก็ โอเคไปแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมี Fendi แท้ แท้แล้วนะครับ Fendi นะครับ นะฮะเจอแล้วนะฮะแล้วก็ Valentino metallic ยกกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีนะครับสวัสดีด้วยนะฮะ